สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหาผลลบโดยใช้การนับต่อ การหาผลลบโดยใช้การนับต่อ การหาผลลบแล้วก็สามารถหาได้หลายแบบใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เส้นจำนวน หรืออะไรต่างๆวันนี้เราจะมาเรียนการหาผลลบโดยใช้การนับต่อไปดูกันเลยค่ะ อ้าว สถานการณ์วันนี้นะคะ ขุนต้องการต่อบล็อก นักเรียนเห็นรูปบล็อกไหมคะ อ่า บล็อกนะคะ สี่เหลี่ยม ต้องการต่อบล็อก สิบสอง อัน ให้เป็นรถไฟ อ่า เอาบล็อกเนี่ยมาต่อกัน สิบสอง อันให้เป็นรถไฟ ต่อไปแล้ว แปด อัน ต่อไปแล้ว แปด อัน ต้องต่ออีกกี่อัน ต่อไปแล้ว แปด อัน ต้องต่อบล็อกอีกกี่อัน นักเรียนเห็นไหมคะ บล็อก อ่ะดูเมาส์นะคะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราต่อไปแล้ว แปด ใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็ต่อสิคะ ต่อให้มันได้ สิบสอง แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบ สิบสอง แล้วดูสิคะ เราต่อไปกี่อัน ต่อไป สี่ อัน นับต่อจาก แปด นะคะ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ต่อไปกี่อันคะ สี่ อัน เราจึงตอบได้ว่า สิบสอง ลบ แปด เท่ากับ สี่ สิบสอง ลบ แปด นั้นเท่ากับ สี่ ต่อไป ข้อนี้ สิบห้า ลบ เก้า เท่ากับจำนวนใด สิบห้า ลบ เก้า เท่ากับจำนวนใด นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า สิบห้า สิบห้า เขาเรียกว่าตัวอะไรคะลูก ตัวตั้ง สิบห้า เรียกว่าตัวตั้ง ส่วน เก้า เรียกว่าตัว ตัวลบ เก้า เรียกว่าตัวลบ สิบห้า เรียกว่าตัวตั้ง นี่ สิบห้า ตัวนี้คือตัวตั้ง เก้า ตรงนี้คือตัวลบ สิบห้า ลบ เก้า เท่ากับจำนวนใด เห็นไหมคะ เขาก็นับต่อจากไหนลูก นับต่อจาก เก้า เห็นไหม นับต่อจาก เก้า เก้า แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กี่ครั้งคะ หก ครั้ง อีกครั้งหนึ่งค่ะ นับต่อจาก เก้า ทำมือด้วยนะคะ เก้า แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับต่อกี่ครั้งคะ หก ครั้ง เห็นไหม นับถึง สิบห้า แสดงว่ามันนับต่อ หก ครั้ง เราจึงตอบได้ว่า สิบห้า ลบ เก้า นั้นเท่ากับ ห หก สิบห้าลบเก้านั้นเท่ากับหก อ่า นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าเราจะเริ่มนับจากตัวลบใช่ไหมคะ เริ่มนับจากตัวลบไปถึงตัวตั้ง เริ่มนับจากตัวลบไปถึงตัวตั้ง จำนวนครั้งที่เรานับได้ จะเป็นผลลบ จำนวนครั้งที่เรานับได้จะเป็นผลลบ เริ่ม เริ่ม เริ่มนับจากตัวลบไปถึงตัวตั้ง นับได้กี่ครั้งนั่นคือคำตอบ โอเค ไปดูกันเลย อ้าว ให้เปิดหนังสือไปพร้อมๆกันค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ เล่มสีม่วง เปิดไปหน้า สองร้อยสามสิบ เปิดไปเลย อ้าว ในขณะที่เปิดนี้เราพอสวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ หน้า สองร้อยสามสิบ ค่ะ เปิดไป เราจะเติมไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนเขียนคำตอบไปด้วย อ้าว หน้า สองร้อยสามสิบ เขาบอกว่าหาผลลบ เห็นไหมคะ หน้า สองร้อยสามสิบ หาผลลบ อ้าว เจอแล้ว อ่า เราจะหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิบสามลบเก้า เท่ากับจำนวนใด สิบสามลบเก้า เท่ากับจำนวนใด ตัวตั้งคือ สิบสาม ตัวลบคือ เก้า ตัวตั้งคือ สิบสาม ตัวลบคือ เก้า เราจะนับจากตัว ตัวไหนคะ ตัวลบไปถึงตัวตั้ง เก้า แล้วเราก็นับต่อนะคะ คราวนี้ อ้าว นับต่อจาก เก้า ไปถึง สิบสาม เก้า แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เก้า แล้วนะคะ เก้า แล้วก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับต่อได้กี่ครั้งคะ กี่ครั้ง สี่ครั้ง เราจึงตอบได้ว่า สิบสามลบเก้า เท่ากับ สี่ สิบสามลบเก้า เท่ากับ สี่ อ้าว เขียนคำตอบลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปดูข้อที่สอง สิบสี่ลบแปด เท่ากับจำนวนใด สิบสี่ลบแปด เท่ากับจำนวนใด ตัวตั้งคือ สิบสี่ ตัวลบคือ แปด เราต้องนับจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้ง เริ่มจากตัวลบนับไปจนถึงตัวตั้ง นับต่อจาก แปด ไปถึง สิบสี่ แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เอาใหม่นะคะ เก้า แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เห็นไหมคะ ถึง สิบสี่ แล้วนับไปทั้งหมดกี่ครั้ง หก ครั้ง เห็นไหมคะ นับไปทั้งหมด หก ครั้ง เราจึงตอบได้ว่า สิบสี่ ลบแปด เท่ากับ หก สิบสี่ ลบแปด เท่ากับ หก เห็นไหมลูกไม่ยากเลย ต่อไป ข้อที่สาม ยี่สิบ ลบสิบเจ็ด เท่ากับจำนวนใด ยี่สิบ ลบสิบเจ็ด เท่ากับจำนวนใด ตัวตั้งคือ ตัวตั้งคือ ยี่สิบ ตัวลบคือ สิบเจ็ด เราจะต้องนับจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้ง นับจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้ง เราก็นับต่อจาก สิบเจ็ด ไปถึง ยี่สิบ อ้าว สิบเจ็ด แล้วต่อไปก็ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เรานับต่อไปกี่ครั้งคะ สาม ครั้ง ดังนั้นเราจึงได้คำตอบว่า ยี่สิบ ลบสิบเจ็ด นั้นเท่ากับ สาม ยี่สิบ ลบสิบเจ็ด นั้นเท่ากับ สาม เห็นไหมคะ ลูกไม่ยากเลย อ้าว ดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปนะคะ หน้านี้เขาบอกว่าให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างค่ะ สิบเจ็ด เอ้ย สิบเอ็ด ลบเจ็ด เท่ากับจำนวนใด สิบเอ็ด ลบเจ็ด เท่ากับจำนวนใด เรานับต่อสิคะ สิบเอ็ด ลบเจ็ด เท่ากับจำนวนใด เรานับต่อจาก เจ็ด ไปถึง สิบเอ็ด เจ็ด ไปถึง สิบเอ็ด ได้กี่ครั้ง นับพร้อมกัน เจ็ด แล้ว เจ็ด แล้ว ต่อไปก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้กี่ครั้ง สี่ครั้ง เอาใหม่ค่ะ เจ็ด แล้วต่อไปก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นับได้ สี่ ครั้ง ดังนั้น สิบเอ็ด ลบเจ็ด เลยเท่ากับ สี่ สิบเอ็ด ลบเจ็ด เลยเท่ากับ สี่ เห็นไหมคะ ต่อไป สิบสาม ลบแปด เท่ากับจำนวนใด สิบสาม ลบแปด เท่ากับจำนวนใด เรานับต่อจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้ง ตัวลบคือ แปด เราก็นับต่อจาก แปด ไปถึงตัวตั้งคือ สิบสาม อ้าว แปด แล้วนะคะ อ้าว เตรียมค่ะ แปด แล้วต่อไปก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กี่ครั้งคะ กี่ครั้ง ห้า ครั้ง เราดูนิ้วตัวเองนับได้ ห้า ครั้ง ดังนั้นเราจึงตอบได้ว่า สิบสาม ลบแปด นั้นเท่ากับ ห้า สิบสาม ลบแปด นั้นเท่ากับ ห้า ต่อไป สิบสองลบเก้าเท่ากับจำนวนใด สิบสองลบเก้าเท่ากับจำนวนใด อ้าว คิดค่ะ คิดค่ะ คิด อ้าว เราจะต้องนับต่อจากไหน นับต่อจากตัวลบใช่ไหมคะ ลูกตัวลบคือเก้าไปจนถึงตัวตั้ง ตัวตั้งคือสิบสอง นับต่อจากเก้าไปถึงสิบสอง เก้าแล้วต่อไปก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่าไหร่คะลูก ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เนี่ย สามครั้ง เก้าถึงสิบสอง นับต่อได้สามครั้ง เราจึงตอบได้ว่า สิบสองลบเก้าเท่ากับสาม สิบสองลบเก้าเท่ากับสาม เห็นไหมคะลูกง่ายๆเลย เก่งมาก ต่อไป ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายในหน้าสองร้อยสามสิบเอ็ด สิบแปดลบสิบสี่เท่ากับจำนวนใด สิบแปดลบสิบสี่เท่ากับจำนวนใด การนับต่อเราจะนับต่อจากตัวลบ ตัวลบคือสิบสี่ไปจนถึงตัวตั้ง ตัวตั้งคือสิบแปด นับต่อจากสิบสี่ไปจนถึงสิบแปด สิบสี่แล้วก็ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นับได้กี่ครั้งคะ สี่ครั้ง เราจึงตอบได้ว่า สิบแปดลบสิบสี่เท่ากับสี่ สิบแปดลบสิบสี่เท่ากับสี่ นักเรียนคะ เรื่องวันนี้ไม่ยากเลย ครูแพรจะให้นักเรียนหาผล ผลอะไรลูก หาผลลบ อ่ะสักครู่นะคะ ครูแพรแก้สไลด์นิดนึง ครูแพรจะให้นักเรียนหาผลลบโดยใช้การนับต่อ หาผลลบโดยใช้การนับต่อ ในแบบฝึกหัด ห้าจุดแปด ในแบบฝึกหัด ห้าจุดแปด นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ คอนเซปต์ของการหาผลลบโดยใช้การนับต่อคือ นับจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้ง นับจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้ง สำหรับวันนี้ครูแพรก็จะขอเอาไว้เพียงเท่านี้ ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดแล้วอย่าลืมถ่ายรูปบรรยากาศการเรียน มาส่งคุณครูแพรด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ